เหตุเกิดในเช้าวันหนึ่ง เจ้าหลานตัวแสบจอมขี้เกียจไม่อยากไปโรงเรียน อยากนอนเล่นดูทีวีอยู่ที่บ้านกับปู่
เฮ้ย ใครมากดกลิ่งที่หน้าบ้านวะ เอ็งลุกขึ้นไปดูสิ
ครับปู่ เดี๋ยวผมไปดูให้
ว่าไงวะ ตกลงใครมาล่ะ
แย่แล้วครับปู่ คุณครูประจำชั้นผมมายืนกดกริ่งอยู่ที่ประตูรั้วหน้าบ้านอะ
อ้าว แล้วเนี่ยครูเข้ามาทำไมล่ะ
เออ หรือว่าครูแกคงสงสัยเรื่องที่ผมขอหยุดเรียนวันนี้ แกก็เลยมาหาถึงที่บ้าน
ฮะ แค่ขอหยุดเรียนวันเดียว มาตามถึงบ้านเลยเหรอ
นั่นนะสิครับ ผมก็โทรบอกครูแล้วนี่ ว่ามีธุระเลยไม่ได้ไปเรียน
โห เอ็งคงไปแต่งเรื่องโกหกเพื่อหยุดเรียนละสิ เขาคงไม่เชื่อเลยมาตามถึงที่บ้านเนี่ย เอ็งนี่มันแสบนักนะ
ขอโทษครับปู่ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
คราวหลัง เอ็งอย่าทำแบบนี้อีกละกัน งั้นเอางี้นะ เอ็งไปหาที่หลบก่อน เดี๋ยวปู่จะออกไปรับหน้าคุณครูเขาเอง
ไม่นะครับปู่ ปู่นั่นแหละที่จะต้องไปหลบ
เอ้า ทำไมล่ะวะ ทำไมข้าต้องไปหลบด้วย
คือว่าผมโทรไปลาครูบอกว่ามีธุระ เลยจะไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะคุณปู่ป่วย อาการทรุดหนักใกล้ตายแล้วนะสิครับ
RAISARA ขั้นเทพ